สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เฉลยน้องเป็นอะไร หลังถูกจับผิดสีหน้า รู้แล้วน้องพิพิมสีหน้าท่าทางแบบนี้ จริงๆแล้วเป็นอะไร หลังชาวเน็ตถกกันสนั่น ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งน่ารัก เก่งมากความสามารถตามรอยคุณพ่อคุณแม่สำหรับน้องพิพิมลูกสาวต่ายชุติมาทิมพิธา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ และจะเห็นความน่ารักของน้องพิพิมและไม่นานมานี้ก็มีโมเมนต์ทั้งสามคนเจอกัน หลายคนไปหลุดโฟกัส สังเกตสีหน้าของน้องพิพิมล่าสุดแม่ต่ายได้โพสต์คลิปสั้นๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอสไซต่ายชุติมา เป็นโมเมนต์ที่น้องพิพิมอ้อนคุณแม่ระบุแคปชั่นบอกว่า พี่พิมไปทำการแสดงอุคูเลเล่มาเลยเหนื่อยค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์ด้วยความเอ็นดู เด็กน้อยอ้อนคุณแม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ